บ่ หนักบ่ จักหน่อยบ่ หนักน้ำ โอ้ มีแต้มเลยพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งหลังที่ 8 ครับพี่น้อง 8 ใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าตายครับ ตาย ตายตัวนี้ โอ้ บักใหญ่เลยครับ สวัสดีพี่น้องตอนสายๆ ครับพี่น้องผม แดดแก่ๆ <laughs> ออกมาสายจักหน่อยครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามเบิ่งบั้งปลาไหลครับ เพราะว่าใส่ไว้วานนี้ 14 หลังพี่น้อง แต่ว่าตอนใส่บ่ได้แจ้งพี่น้องเนาะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องชมครับ เพราะว่าใส่ค่ำๆ ครับผม ใส่ค่ำๆ เพราะว่าติดภารกิจกรีดยางอยู่เนาะ ก็เลยมาลุ้นเอาตอนเช้าพี่น้อง ว่าบั้งใส่ไว้เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ สิเป็นจั่งใด มีแต้มบ่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่บั้งปลาไหลครับผม ไปครับ เดี๋ยวพาไปเลาะลุ้นนำกันครับผม นี่ครับ สภาพหม่องใส่เนาะ มีหลังหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ไว้ไฮ่นาเลย ทางน้ำไหลนี่ เอามาลุ้นนำกันครับผม ลุ้นนำกันเบิ่งว่าเป็นตามีบ่ หนักบ่ จักหน่อยบ่ หนักน้ำเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย หลังแรกก็พลาดแล้วพี่น้องผม พลาดแล้ว หลังแรกพลาดแล้ว เอาหลังที่สองพี่น้อง ใส่ไปตีนป่าเลยเนาะ ฮกๆ เพราะว่าเมื่อคืน เมื่อวานน้ำขึ้นนะครับนี่ น้ำสายนี่ขึ้นหลายอยู่ ตอนนี้บกแล้วครับ ขึ้นจังได เพิ่นว่าปลาไหลมันชอบอยู่หม่องฮกๆ เนาะ แง่นี่ครับ นี่มันเป็นแง่ฝายเข้ามาให้ ลุยน้ำเลย นี่ใส่นอนตื้นๆ ไว้ <laughs> มีหยังเข้าบ่เนาะ โอ้ มีแต้มนี่พี่น้องนี่ เอา มีแต้มแล้วครับ หลังนึงแล้ว โอ้ ปลาไหลโดยมากมักอยู่จั่งซี้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ มักอยู่แบบนี้ครับ ทำเลจั่งซี้เนาะ เอาหลังสองมีแต้มครับ เดี๋ยวจั่งไปเอาออก นี่หลังสามครับพี่น้อง หลังสามเป็นตามีแต้มบ่ หลังสามก็มีแต้มพี่น้อง เอา มีแต้มสองหลังแล้วครับผม สองหลังนี่มีแต้มครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม พอดีส่ำหมากคูนครับผม ส่ำหมากคูนเนาะ หลุด หลุด โอ้ ได้การ ตัวนี้เป็นแต่ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ ใหญ่เว้ย โอ้ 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 ใหญ่ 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 โอ้ ใหญ่ ใหญ่ โอ้ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว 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 โอ้ ใส่กระคุต่ำโพดพี่น้องผม เอา เอา ออกแล้วครับพี่น้อง ออก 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 โอ้ย คุปลาไหลมันยากยากอยู่เด้เนาะพี่น้อง เอาครับ นี่ผมเอาถุงมานำอยู่ ใส่ถุงไว้ก่อนพี่น้อง กัน กัน <laughs> โอ้ ดิ้นแฮง ดิ้นแฮง โอ้ สองแต้มแล้วพี่น้องผม สองหลัง สามหลัง สองแต้ม เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอา เก็บเข้าถุงไว้ก่อนครับพี่น้อง ได้ 14 หลังพี่น้อง ถ้าหมานจั่งซี้ก็สิโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผม ได้สองแต้มแล้วครับ มา ไปลุ้นต่อนำกันครับผม ไปครับ นี่หลังสี่ นี่หลังที่ห้าพี่น้อง ใส่ โอ้ ตัวนี้คือเป็นตุ่มๆ เป็นตุ่มๆ พี่น้อง เพราะฉะนั้นคันแม่นเข้ามันสิบ่ตายบ่ครับนี่ คันมีปลาไหลเข้านี่ พี่น้อง สงสัยตุ้ม หลังนี้ว่างเปล่าพี่น้อง บ่มีครับ บ่มีตัวนี้ บ่มีหยังครับ เก็บ ลุ้นเบิ่งหลังนี้พี่น้อง หลังนี้มีแต้มพี่น้อง มีแต้มแล้วอีกแล้วครับผม มา มีแต้มอีกแล้วครับ สงสัยสิอั้นเอาเข้าถุงเขียวเลยบ่พี่น้อง มันสิออก <laughs> ตัวใหญ่อยู่เด้ครับ ใส่ถุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยังอยากอยู่ลึกครับตัวนี้ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าตายครับ ตาย ตายตัวนี้ โอ้ บักใหญ่เลยครับผม สามแต้มพี่น้อง ไปครับ ไปต่อ ได้ห้าหลังแล้ว เดี๋ยวพะรุงพะรังจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเอากระคุไปนำเนาะ หลังที่ 6 ครับ ไกลไฮ่นานี่แหละ มีแต้มอยู่พี่น้อง ต้องให้สิตัวน้อยๆ พี่น้อง เอา หลังที่ 7 ครับ เป็นตึกตักแบบนี้ ตัวนี้ปลอดพี่น้อง บ่มี ว่างเปล่า แต่ว่าหลังที่ 6 บางยานี่มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เอาออกเนาะ เพราะว่าเป็นเขตล่อแหลมครับพี่น้อง <laughs> ออกมาออกคู่นี่ไล่คุบกันอีก <laughs> ไปครับผม มาลุ้นเบิ่งหลังที่ 8 ครับพี่น้อง หลังที่ 8 สายนี่บ่มีปลาไหลบ่ครับ บ่มีแต้มครับพี่น้อง หลัง 8 บ่มีแต้ม หลัง 8 บ่มีแต้มเด้อพี่น้องเด้อ หลังที่ 9 ครับ 9 ก็บ่มีแต้มพี่น้อง เบา ไปครับ วางของไว้นี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นโนนนี่เนาะ ขออนุญาตวางของไว้นี่ครับพี่น้อง เกิดถืกปลามันสิบ่อยากมาเททั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้สักโนนก่อนครับ ลุ้น หลังที่ 10 ทีนี้ใส่ตามสายห้วยครับนี่ โอ้ย ปลาหกนี่แหละ หนักอยู่ดิ หนักขี้ดิน หนักอยู่ คือหนักน้ำ หนักน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หนักน้ำครับผม โอ้ นี่ ทำเลพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ สวยๆ หลังที่ 11 นะพี่น้องเนาะ มีแต้มอยู่พี่น้อง ตัวนี้มีแต้มอยู่ ตัวนี้ตัวน้อย 12 ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เฮี้ยงกันไปใกล้ๆเลย <laughs> มันค่ำพี่น้อง ใส่ว่าน ค่ำๆ บ่มี <coughs> แห้วจะแล้วมั้ง ได้ส่ำนั้นบ่ ส่ำนั้นบ่ หลังสุดท้าย สุดท้ายก็เป่าพี่น้อง สุดท้ายก็ว่างเปล่า สี่หลังได้เห็นแต้มหนึ่ง เอาพี่น้องผม กู้บั้งลันก็แล้วพอดีเนาะ แล้วครับ 14 หลัง อันนี้เป่า นี่ก็เป่าครับ นี่สงสัยตัวนี้แหละพี่น้อง ตัวนี้หน่อย ง่าลึกครับตัวนี้ เราต้องเปิดออกทั้งง่าเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ตายเนาะ ตัวกระปิดลิดพี่น้อง บักคูนน้อย <laughs> บักคูนน้อย คูนน้อย <laughs> โอ้ย โอ้ย จับไหลเครื่องโคกก็ยังจับยากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่มีครับ อันนี้ก็บ่มีครับ นี่ครับ ตัวนี้ว่ามี แต่ว่าตัวนี้ใส่ถอดง่าพี่น้อง ง่ายอยู่ ปึ๊บ โอ้ บักคูนน้อยคือเก่าพี่น้อง ยังตัวน้อยอยู่ครับผม เป็นปลาไหลน้อยเดี๋ยวเบิ่ง เอาครับผม เก็บ บ่ถึงโลก็ยังหน่อยพี่น้อง เสียดายแต่ตัวมันตายเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องผม สำหรับมื้อนี้มายามบั้งปลาใหลเนาะ ยามบั้งลัน บั้งปลาใหล กะหมานจักหน่อยอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยากได้กินเนาะ หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ บ่ได้ไปใส่เบ็ดก็ใส่ปลาใหล สำหรับมื้อนี้ครับ อีสานเลาะท่ง อ้ายเชียงทิศเนาะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับ อีสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ